พลาดไม่ได้ มันก็ต้องแซวเพราะว่า เพราะมุกที่ ติดตาม
ฮัลโหล นี่วันนี้ว่างไหม เต้ยวันนี้เราอยากไปกินข้าวด้วยกันอะ จริงเหรอ โอ้ยแต่ช่วงเนี้ยฉันตัวบวมมากเลยเพิ่งกลับมาจากฮ่องกงได้สองสามวันแล้วอะ อืม เอาเหรอแล้วเป็นไงบ้างอะ ไม่ก็วันนี้ก็ชวนมากินด้วยสิ อืมโอเคโอเค อ๋อแต่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวฉันหาตัวช่วยก่อน อ่ะ แป๊บนึงนะ อืม โอเคเดี๋ยวฉันโทรกลับนะ ฮัลโหลเต้ยเมื่อกี้โทษทีพอดีฉันอะไรโปรทวินนะสิช่วงเนี้ยนะฉันบวมน้ำแล้วก็อ้วนขึ้นมากแต่กลับมาจากฮ่องกงอ่ะ อ๋อเหรอ เนี่ยวันนี้ก็ต้องไปกินบุฟเฟ่ต์อีกไง รู้แล้วนะ นี่อย่าลืมชวนโบไปด้วยนะไปกันหลายหลายคนสนุกดีออก โอเคจ้าเดี๋ยวฉันรีบไปนะที่เย็นมากฉันกลัวรถติดอ่ะ โอเคบ๊ายบายจ้า